I gave you my heart.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Kizzer TV นะครับอันนี้เราก็จะไปสระว่ายน้ำร้างกันนะครับโอเครอสักครู่นะครับ
ผมชื่อ
โอเคไปเลยเจอกันที่หน้าสระว่ายน้ำนะครับ
ปั่นจักรยานไป
ไป ตอนนี้เราก็ถึงหน้าสระว่ายน้ำร้างวันที่เรียบร้อยนะครับโอ้ประตูรั้วปิดมิดชิดทั้งหมดเลยนะครับแล้วเราจะรอแขกรับเชิญช่อง Zero Two 212 กับช่อง Joker Gamer นะครับโอเค รอครู่นะครับโอเคนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในสระว่ายน้ำร้างกันที่ รอสักครู่นะครับเดี๋ยวไปช่วยทีมงานก่อน โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับก็เข้ามาเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับที่ไม่ได้รับการใช้งานเป็นเวลา 4-5 ปีแล้วนะครับ นี่ครับ
ก็จะมีน้ำเน่าๆนะครับ
น้ำฝนนะครับยังสภาพดีหมดทุกอย่างเลยนะครับ ระบบไฟสภาพดีนะครับแต่ไฟใต้น้ำในสระว่ายน้ำนี่ รู้สึกจะเสียหาย ไม่มากนะครับ
เสียงดังๆหน่อย
นี่ก็มีสระว่ายน้ำตื้นสระว่ายน้ำลึกแล้วก็บ่อออนเซ็นนะครับ โอเคไปดูที่ห้องเก็บของเลยนะครับ นี่นะครับก็เป็นห้องเก็บของนะครับ เก็บของที่เครื่องใช้งานทั้งหมดระบบไฟนู่นนี่นั่นของที่นี่นะครับมีสวิตช์ไฟที่เสียของ
เรียกได้ว่ามันเสียหายจากการที่พายุเข้า
ตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำนะครับห้องน้ำนะครับ ปีที่แล้วนะครับก็มีงานจัดงานที่นี่สระว่ายน้ำนะครับก็ ล้างห้องน้ำใหม่หมดเลยครับ
อุ้ยอย่างร้อนอะอย่างร้อน
เราจะไปดู
น่ากลัวมากนะครับ กูตามแม่ง
นี่ครับก็จะเป็นชั้นสองนะครับและเป็นที่ชมวิวนะครับแล้วก็ จะสามารถทะลุมองไปข้างล่างนะครับ ก็จะสวยมากเลยนะครับ
มาดูฝั่งนู้นนะฮะมาดูฝั่งนู้น
ฝั่งนี้ก็จะ เห็นวิว ของสระว่ายน้ำทั้งหมดเลยนะครับ โอเคขึ้นไปต่อชั้น3เลยนะครับ
มือไม่นิ่งเลยกลัว
อันนี้ก็จะเป็นห้องฟิตเนสนะครับ
มือนิ่งๆหน่อย
ข้างในสภาพดีหมดทุกอย่างนะครับไม่มีอะไรเสียหายเลยครับ
ก็ไม่ต้องตกใจนะครับเปลี่ยนตากล้องมือไม่นิ่ง
แต่ว่าข้างในฝุ่นเคลอะมากเลยครับฝุ่น
เปลี่ยนตากล้องนะครับ
ตรงนี้ครับก็จะเป็นห้องโล่งๆนะครับ แล้วก็เป็นทางลงนะครับ
แล้วก็เป็นห้องแบบ
เนี่ยสวยมากเลยนะครับผม ลมดีมากนะ
ดูบันไดสิครับ
นี่ บันไดแบบโค้ง
ตรงนี้มีสะพานนะครับ
ลงโคตรลำบากนะครับ
มีน้ำตกตรงนู้นด้วยนะครับ
เนี่ยมาต่อกัน
ตรงนั้นก็จะมี ขั้นบันไดน้ำตกและมีสะพานข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันเลยนะฮะ
แล้วก็มีต้นไม้
นี่ทางเข้านะครับทางเข้า
ของสภาพยังดีเกือบทุกอย่างเลยนะครับ สระว่ายน้ำนี่รู้สึกว่าจะเริ่มไม่ค่อยลึกแล้ว
ก็ถ้าใครไม่ได้ยินเสียงก็เดี๋ยวจะมีคำเขียนใต้คลิปนะฮะ
เราขอเพลงเรานะครับ จะมาดูที่บ่อออนเซ็นนะครับ
นี่คือบ่อออนเซ็นนะครับซึ่ง
ระบบไฟพังนะครับฝุ่น
ใช่
เยอะนะครับแต่ว่าทุกอย่าง
แล้วก็มีกบตายนะฮะ
สภาพดีหมดนะครับยังสภาพดี นะครับ
ต่อกันนะครับผม
เปลี่ยนตากล้องอีกแล้ว
เราจะลองลงไปที่สระว่ายน้ำนะครับ ก็ น้ำก็จะขังนะครับมีสิ่งปฏิกูลสิ่งมีชีวิต
นี่คือขอถ่ายตอน
นะครับเยอะแยะ
มันมีแต่ตืด มา
โอเคนะครับ
ตลกตลกตลก อ่ะถ่ายต่อเปลี่ยนตากล้องเปลี่ยนตากล้อง
สระว่ายน้ำนี้นะครับราคามากกว่า10 ล้านบาทนะครับ
มากกว่า10 ล้านบาทเลยนะครับแค่นี้นะครับ
ใช่ครับ
จริงๆ เท่าตั้งเท่านี้นะครับไม่ได้แค่นี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกโต๊ะอะไรนะครับ ก็รู้สึกว่าคนพูดจะเสียงเบาไปหน่อยผมก็เลยเสริม
เออ
นี่ก็คือ
ตอนแรกๆครับผมก็คิดกับในกลุ่มกับเพื่อนว่าจะช่วยกันเก็บตังค์ตรงนั้นนี่นะครับ แล้วก็
โอ้ยถ่าย
รวมเงินทั้งหมดนะครับมาซ่อมสระว่ายน้ำแต่ผมคิดว่ามันคงอีกนานนะครับใครที่
ถ่ายรูป
อยากจะสนับสนุนนะครับ สามารถมาซื้อที่นี่แล้วก็ บำรุง คืนความสุขให้กับเด็กๆได้นะครับ
และสิ่งที่สำคัญที่สุดในวันนี้นะครับคือ เรานะครับ จะทำการเปลี่ยนสระว่ายน้ำทั้งหมดเลยนะครับ เป็นยังไงอธิบายกัน
ไม่ใช่ ตัดจิ๊บ
ก็คือตอนแรกนะครับเอาใหม่
ก็คือตอนแรกนะครับก็คิดไปว่ายอดซับนะครับจะทาง YouTube นะ ก็ยอดซับจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับแล้วก็ ยอดซับจะเพิ่มใช่ไหมครับแล้ว ทำ YouTube ก็เท่ากับทำงานด้วยได้ตังค์ด้วยใช่ไหมครับ YouTube จะจ่ายเงินให้เรานั่นแหละคือตังค์ที่เราจะเก็บอันนั้นคือตอนแรกที่เราคิดเอาไว้เราก็จะเปลี่ยนสระว่ายน้ำ เปลี่ยนจากเดิมไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็ใครที่อยากมาซื้อนะครับก็มาได้นะครับเพราะว่าพวกผมคิดว่าพวกผมไม่น่าไหวนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ
บาย เข้าไปใน Facebook นะครับก็
จำกูไม่ได้เหรอ
ค้นหานะ เฟซผมชื่อ
เหรอคะเอ้ยโสดนะคะ
นี่ นะกฤษณะผู้สุดนี่ครับ แล้วก็นี่เป็นรูป
ดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
นี้นะ ใครที่จะ ถามคำถามผมก็เลื่อนลงมานะ จะเป็น intro ของช่องผมเนาะ นี่นะ ก็ ใครที่อยากให้ผมตอบคำถามเขียนใต้โพสต์ได้เลย ถ้าอยากให้ผมตอบคำถามให้เขียนว่า #FC และอยาก เรียบกดติดตามใน YouTube ด้วยนะ ก็นี่นะกดไปที่แสดงความคิดเห็น แล้วก็ถาม ก่อนจะที่จะถามนะให้เขียน #FC นะครับ แล้วก็ถามคำถาม ที่อยากจะถามนะว่า อะไรอย่างโน้นอย่างนี้เนาะก็ส่งกดส่งเลยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ